นางสปีน๊ะ หมีนพราน ตำแหน่งครู โรงเรียนอนุบาลสตูล วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม พ.ศ. 2505 ประวัติการศึกษาระดับประถมศึกษา จบการศึกษาจากโรงเรียนบ้านนาลาน ปี พ.ศ. 2519 ระดับมัธยมศึกษา จบการศึกษาจากโรงเรียนสตูลวิทยา ปี พ.ศ. 2524 ระดับปริญญาตรีสาขาประถมศึกษา จบการศึกษาจากสถาบันวิทยาลัยครูสงขลา ปี พ.ศ. 2529 เริ่มทำงานครั้งแรก ปี พ.ศ. 2527 ในตำแหน่งครูระดับ 2 ณ โรงเรียนบ้านผังปาม1 สาขาบ้านมะนัง ตำบลปามพัฒนา กิ่งอำเภอมะนัง จังหวัดสตูล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ระดับ คศ. 3 วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลสตูล รางวัลแห่งความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน ได้รับรางวัลครูดีเด่นวิชาการงานอาชีพ จากหน่วยงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ปี พ.ศ. 2540 และปี พ.ศ. 2545 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับ 2 ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนแกะสลักผักและผลไม้ระดับประเทศ จังหวัดตรัง จากหน่วยงานสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี พ.ศ. 2562 รางวัลชนะเลิศ ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนแกะสลักผักและผลไม้ระดับภาคใต้ จังหวัดสงขลา จากหน่วยงานสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี พ.ศ. 2546 ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ จากหน่วยงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ปี พ.ศ. 2550 และปี พ.ศ. 2551 ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดสิ่งประดิษฐ์การแต่งกายจากวัสดุธรรมชาติ การประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุเหลือใช้ ประเภท นักเรียนนักศึกษาประชาชน จากหน่วยงานสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปี พ.ศ. 2550 และปี พ.ศ. 2551 ได้รับรางวัลเกียรติยศ ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนแกะสลักผักและผลไม้ระดับภาคใต้ จังหวัดพังงา จากหน่วยงานสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี พ.ศ.
2544 คติประจำใจในการทำงาน ทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น